สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สการเรียนรู้ออนไลน์โปรแกรม After Effects ในบทนี้เราจะมาเวิร์กช็อปทำ Pop-up Photo Slide กัน แบ่งออกเป็นตอนๆถือโอกาสให้ความรู้ลงรายละเอียดเพิ่มเติม ในเรื่องที่ยังไม่ได้ลงรายละเอียด เพราะตอนนั้นต้องปูพื้นฐานให้แน่นก่อน เริ่มจากตอนนี้ภาพนิ่งที่ผมจะเอามาใช้มีขนาด 1920 x 1281 จะสูงกว่า Full HD เราเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร ดึงลงมาเปิด Composition เลย ซึ่ง Composition ตอนนี้ถ้ากด Ctrl K เราจะเห็นว่า Duration ผมมีอยู่ 1 เฟรม เพียงพอที่จะทำ Die Cut แยก Layer Foreground กับ Background คลิกโอเค การ Die Cut แยก Foreground กับ Background สามารถทำได้หลายวิธี เราจะ Mark ก็ได้ หรือจะใช้วิธี Keying ก็ได้ แต่วันนี้เลือกเจาะจงใช้เครื่องมือ Roto Brush ตัวนี้ครับ จะมีอยู่ 2 ตัว Roto Brush Tool และ Refine Edge เมื่อคลิก Roto Brush ในตระกูลที่เป็น Brush ตัวนี้ด้วยฮะ Brush Tool Clone Stamp Eraser และ Roto Brush และ Refine Edge เนี่ยชุดนี้ถ้าจะใช้เครื่องมือพวกนี้เราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปเปิด Layer Panel โดยการคลิกเลือก Layer แล้วดับเบิลคลิกนี่ครับ Layer Panel ก็จะปรากฏขึ้น พร้อมทั้งหัวเคอร์เซอร์เป็นเครื่องมือ Roto Brush และเราควรที่จะเปิด Windows ติ๊กถูกตรง Brush นี่ครับ หน้าต่าง Brush เป็นพู่กันหรือว่าแปรงสีก็ได้ หรืออีกตัวหนึ่ง Windows ไปเปิด Paint ครับ Paint มันจะมี 2 ตัวคู่กัน Paint กับ Brush ในตระกูล 4 เครื่องมือนี้ ถ้านับ Refine Edge ก็จะเป็น 5 เครื่องมือ ตอนนี้หัวเคอร์เซอร์ขนาดหัวดูตรงนี้ครับที่หน้าต่าง Brush ขนาดหัว 31 พิกเซล มี Hardness อยู่ที่ 75% Hardness คือตัวนี้ ฟุ้ง ถ้าเกิดว่าเต็มร้อยเนี่ย เป็นหัวแปรงที่คมมาก ผมเลือกใช้ 75 แล้วผมจะไม่สนใจตรงนี้แล้ว เราจะใช้คีย์ลัดกันทีนี้ สังเกตหัวเคอร์เซอร์เป็นวงกลมและมีเครื่องหมายบวกสีเขียว เราสามารถกด Ctrl ค้างไว้ คลิกซ้ายที่เมาส์แล้วขยับเมาส์ จะเป็นการเพิ่มลดขนาดของหัวแปรงได้ ให้มันเหมาะสม เราใช้แค่นี้ เรามาลุยกันเลย Roto Brush ทำหน้าที่อะไร Roto Brush ทำหน้าที่เป็นตัวกำหนดพื้นที่บอกให้โปรแกรมเขาช่วย select หรือว่า mark object ให้เราโดยอัตโนมัติ เริ่มกันเลย กด alternate คลิกเมาส์ซ้ายแล้วขยับลดลงมา ลองดูนะครับ ผมจิ้มเข้าไป ตุ๊บ แล้วก็ลากเลยนี่ครับ คือบอกเขาว่าพื้นที่พวกนี้นะ คุณช่วยเลือกให้ผมหน่อย อาจจะวนกลับมา ฟุบ นี่ครับเป็นเส้นรอบรูปเส้นรอบ Object เพิ่มได้นี่ครับเลือกเข้าไปเพิ่ม ฟุบ จากนั้นเราก็มาลงรายละเอียดกัน ให้มันเต็มช่วยกันต่างคนต่างช่วยเขาก็ช่วยเรามาส่วนหนึ่งแล้ว กด Ctrl คลิกซ้ายขยับเมาส์ลดลง เราก็กำหนดไปแบบนี้เรื่อยๆเป็นการ มันน่าจะเร็วกว่าการมาร์ก นี่ครับใส่เข้าไป อีกอย่างหนึ่งก็คือ กด Alternate ค้างไว้หัวเคอร์เซอร์จะเป็นเครื่องหมายลบและสีแดง นั่นหมายความว่าทำงานในทางตรงกันข้ามก็คือไม่เลือกหรือว่าเลือกไม่เอา นี่ผมจะเลือกไม่เอาส่วนนี้ ฟุบเข้าไป สังเกตดูนะครับภาพเรา เมื่อขยาย 800% เนี่ยมันก็ไม่ได้ละเอียด เป็นเม็ดเม็ดเป็นพิกเซลไปเลยเพราะฉะนั้นเมื่อเรา die cut ออกมาแล้วมันก็จะได้แค่นี้มันไม่สามารถให้ภาพคมชัดไปได้มากกว่านี้ ลดขนาดหัวแปรงกด Alternate ค้างไว้แล้วก็ ลากมาให้เขาแยกออกจากกัน จากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มเข้ามา ช่วยกัน เลือกอย่าให้ติดกัน กด Alternate กด Alternate ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่ง ฟุบ เลื่อนไป ลองดูเช็ค ตรงนี้ เลือก ตรงนี้เลือกแล้ว เส้นผมก็สามารถทำได้ เลือกไป เลือกไปอีก กด Space Bar แล้วก็ใช้เมาส์เลื่อนมา ฟุบ ตรงนี้กด Alternate เอาออกไปหน่อย เอาออกไปหน่อย เอาละได้แค่นี้ ส่วนอื่น นี่ เลือกไป ฟุบ นี่นะฮะมันเส้นมันแตกๆเราตัด ไดคัตออกมาแล้วก็คงไม่ได้ดีไปกว่านี้ มีแต่ จะแย่กว่านี้ เลือกมาอีกนิดนึง เอาเช็คเช็คปลายนิ้ว ปรับเป็นฟิต กลับมาติ๊กตรงนี้ครับ Alpha Toggle เนี่ยนะคลิกปุ๊บ คลิกอีกทีหนึ่ง นี่มันเหมือนเป็นการ mark เรากำหนดพื้นที่บอกเขา เขาก็ช่วยเรา mark หรือว่าตัด cut keying ออกไปส่วนที่เราไม่ต้องการ แต่จะมีปัญหาอยู่ตรงนี้เส้นผม มันก็จะมีส่วนเกินอยู่ ลองซูมเข้าไปดูว่า นี่มันก็จะได้ประมาณนี้ ดูเหมือนเป็นฟันปลาหรือฟันเลื่อยนะครับ แต่ถ้าเราไปที่หน้าต่าง Effect Control แล้วปิด FX ดูเนี่ยของเดิมเขาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว เราเลือกแม้แต่เราจะ mark มันก็จะโชว์มาในลักษณะนี้ ภาพเดิมๆเขาเป็นอย่างนี้อยู่ เขาก็ช่วยได้เราระดับหนึ่ง อ่ะ ทีนี้ถ้าเราจะปรุงแต่งล่ะ มาดูที่หน้าต่าง Effect Control นี่ลองปรับ Feather เป็น 20 ดู นี่มันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่มันก็จะมีข้อเสีย นี่เห็นไหมถ้าเราติ๊กตรงนี้ นี่ Feather มันทำให้รูปกรอบที่เลือกเนี่ยเป็นมนมนเป็นส่วนโค้งขึ้น เลือกเอาว่าเราจะเอาแบบไหน เราอาจจะลดกลับไปที่เดิมที่ 5 หรือเพิ่มมาสักหน่อยเป็น 10 ก็ได้ แล้วเรายังจะไปทำแบบเดิมได้ คือ เอาเพิ่ม นี่ฮะ เอาเพิ่มเข้ามา ถ้าต้องการความละเอียดกันขนาดนี้ก็ต้องเอาเพิ่มนะครับ ขึ้นอยู่กับงานเราจริงๆแล้วสไลด์โชว์เนี่ยไม่จำเป็นต้องละเอียดขนาดนี้ อันนี้หน้าที่ผม คือต้องให้ความรู้ ส่วนนำไปใช้ก็แล้วแต่ผู้เรียน เราทำแบบนี้ได้ ในขณะเดียวกัน คลิก toggle พวกนี้นะครับ เช็คดู นี่ มันก็จะมีส่วนเกินอยู่ เราก็ใช้ invert ได้ไง กด alternate ค้างไว้ทำให้มันละเอียดขึ้นได้อีก เห็นไหม นี่ มันละเอียดขึ้นได้ ส่วนเกินมันหายไป การเอาส่วนเกินออกได้ระดับหนึ่งเมื่อเราพลาดอย่างนี้เรากด Ctrl Z undo ได้ปึ๊บ มาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผมอาจจะทำได้ไม่ทุกจุด จะได้ไม่เสียเวลา เราไปเก็บงานกันเอาเอง นี่คือการเก็บงานอีกส่วนหนึ่ง จากนั้น คลิกกลับมา คลิกกลับมา แล้วถ้าปรับ Shift Edge ล่ะ คืออะไร เป็นการ offset ขอบนั่นเอง ถ้าเป็นบวก 30 มันก็จะขยายขอบขึ้น ถ้าเราจะลดเหมือน Simple Choke ก็คือลบ 10 มันก็จะหดลง ขึ้นอยู่กับการใช้งาน ผมอาจจะลดลงสักลบ 4 ก็พอ เอาละสักประมาณนี้นะครับ ใช้รวมๆกันนะฮะ รวมๆกัน ผมเอาตรงนี้ออกอีก กด alternate ทำให้ดูเป็นบางจุด แล้วก็เพิ่มตรงนี้มาอีก ขึ้นอยู่กับงานของเราละเอียดมากน้อยแค่ไหน นี่ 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 ได้ประมาณนี้ จากนั้นปรับเป็นฟิตจุดอื่นๆผมยังไม่แก้นะฮะ ไปแก้กันต่อเองได้ อันนี้แค่อธิบายว่าสามารถแก้ปัญหาอย่างไรได้บ้าง มาอีกเครื่องมือหนึ่งคือเครื่องมือนี้เรียกว่า Refine Edge Tool เมื่อเราคลิกเลือกแล้วเช่นเดิมกด Ctrl คลิกเมาส์ซ้ายขยับเมาส์เป็นการเพิ่มลดหัวแปรง Refine Edge เป็นเครื่องมือที่ใช้ดูดสีออก จริงๆแล้วเราจะเอาเขามาดูดสีส่วนเกินออก แต่มันก็มีโอกาสดูดสี Object ที่เราอยากจะคงไว้อยู่ออกได้เหมือนกัน ค่อยๆดูดออกนะฮะ มันไม่เหมือนเป็นการลบ มันจะเป็นการดูดออก ให้เรานึกภาพว่าตอนเด็กๆเราระบายสีน้ำ มันจะมีล้นๆขอบมาเนี่ย เราเอาพู่กันไปล้างน้ำและสะบัดนิดๆ แล้วมาดูดซับสีส่วนเกินไง นี่คือ Refine Edge อ้าวลองดูเลย ขยายหัวใหญ่ๆนิดนึง ผมจะเอาส่วนสีส่วนเกินตรงนี้ออก ผมก็จิ้มเลย ปื๊ดเข้าไป อย่าให้ไปกินเนื้อมากนักทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ฟุบ แล้วมาคลิกดูตรงนี้ นี่ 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 เห็นไหมครับ มันดูด เมื่อมันดูดมันก็จะมีฟุ้งๆ มันดูดได้ไม่ 100% เราซ้ำได้ ฟุบ ซ้ำได้ นี่คือ Refine Edge มันจะเหมาะกับการดูดสีที่เส้นผม เพราะเส้นผมมันเป็นสีดำ เมื่อเราทำเป็น transparent แล้วเนี่ย มันก็จริงๆแล้วมันเป็น gradient เดี๋ยวเราจะเห็นภาพชัดอีกครั้งหนึ่งตอนท้ายๆ ยิ่งถ้าเป็นสีผิวหนังเนี่ย มันจะเป็น gradient เลย มันจะค่อยๆบาง opacity มันจะบางไปเลยนะครับ พึงระวังด้วยไม่ใช่ว่ามี Refine Edge แล้วก็ถูเอาถูเอาไม่ใช่นะครับ อ้าว ขยายขึ้นมาแล้วก็ลองดูด อย่าให้กินเนื้อมากนัก ออกมาฟุบ ส่วนกรณีถ้าเกิดว่าเราไปกินเนื้อเยอะไปดูดซับสีของ Object มากนัก เราทำในทางตรงกันข้ามได้อีกเช่นกันกด Alternate ค้างไว้ ก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบ เราก็มา ระบายตรงด้านใน เพื่อเอาคืนมา แล้วมันก็อาจจะเอาสีนี้คืนมาด้วยอีกเช่นกัน อ้าวดูดซับออกไปใหม่ ฟุบมันก็จะฟุ้งฟุ้ง มันก็จะฟุ้งฟุ้ง มันจะมีข้อจำกัดอยู่ประมาณนี้ ดูดซ้ำไปได้ น่าจะประมาณนี้ ส่วนตรงอื่นล่ะที่เล็กๆเราก็ได้ตามซอกตามมุม ปุ๊บ พลาดไปก็กด Ctrl Z แถวนี้ เราเปิดให้เห็นขอบอย่างนี้ วิธีแรกที่เราจะเอาสีขาวๆส่วนเกินนี้ออกก็คือ ใช้ตัว Roto Brush แล้วกด Alternate เมื่อสักครู่นะกด Alternate เราเอาคืนมาได้แบบนี้นั่นคือหนึ่งวิธี ให้คมๆ ตรงนี้ก็เป็นแบบนี้ กด Alternate นั่นคือถ้าเราจะเอาละเอียด คลิก ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือ Refine Edge แม้แต่จุดเล็กๆเราก็เอาออกได้ คลิกแถวๆนี้ไปเรื่อยๆนะไม่ต้องไป จำหรอกว่ามันคืออะไรลองคลิกดูเราก็สักครั้งสองครั้งเราก็จะคุ้นกับมัน กด Space Bar นี่ เราจะใช้ Refine Edge ดูส่วนเกินตรงนี้ด้วยก็ได้ครับ กด Ctrl คลิกเมาส์ซ้ายขยับ แล้วเราก็มาดูดออก ก็จะได้เป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกัน นี่เห็นไหมพอดูดปุ๊บมันฟุ้งเลย ดูดออกมาปุ๊บมันฟุ้งเลย เพราะปลายพู่กันปลายแปรงมันก็จะไปโดนกระดาษด้วยไงดูดออกมา จากนั้นมาดูที่ Effect Control มันสามารถปรุงแต่งอะไรได้อีกนี่ครับ ตรง Smooth ลองใส่ไปสัก 20 ฟุบนี่มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ หดมาเช่นเดียวกัน Feather 20 ลองดู มันก็จะฟุ้งแต่มันละเอียดนี่มันเป็นแบบนี้เลย มันปรับค่าได้ไม่ค่อยมากนัก รีเซ็ตให้หมด แค่บอกให้รู้ reset กลับมา ส่วนเจ้า Shift Edge ก็คือ offset เหมือนเดิม offset บวก ฟุบ offset ลบ ฟุบ ประมาณนี้ นี่คือ Refine Edge ผมขอ reset ไม่เป็นไร เดี๋ยวตรงนี้มีวิธีจัดการ ลองไปดูส่วนอื่นอีกหน่อยไหม สักแถวแถวนี้ก็ได้แถวแถวนี้ แถวแถวซอกนี้ เราก็ดูดได้ จะใช้ Roto Brush เป็นการ deselect หรือ Refine Edge เป็นการดูดออกมาก็ได้ อ้าว ตรงนี้เราใช้ Refine Edge ลองดูดออกมา นี่ อันนี้ได้ชัด แต่ยังไงเสียมันก็มีฟุ้งๆ มีกระจายนิดหน่อย ต่อไปเอาสมมุติจะดูดแถวนี้บ้าง ดูดแถวนี้บ้าง เช่นเดิม Refine Edge อยู่ตอนนี้อยู่ในเครื่องมือ Refine Edge ดูดออกไป ก็จะมีฟุ้งเล็กน้อย เอามา แถวแถวนี้ นี่ มันก็จะมีฟุ้งๆ มีเป็นคราบบางๆ วิธีการจัดการกับพวกฟุ้งๆ คราบๆนี้เราไปนี่เลยครับ Eraser Tool ปุ๊บ มาขจัดคราบตรงนี้ได้เลย นี่ครับ คราบพวกนี้ กด Ctrl ค้างไว้คลิกซ้ายที่เมาส์แล้วขยับเมาส์ ก็เป็นการปรับหัวแปรงนี่ อันนี้คือการดูดออกแบบ 100% ไม่ใช่ไปเจือจางเหมือนกับ Refine Edge สามารถลบส่วนที่ฟุ้งๆนี้ออกได้ เมื่อเราใช้ Eraser ลบที่หน้าต่าง Effect Control จะปรากฏ Effect Paint ขึ้นมา นั่นก็คือ Paint เมื่อใช้ Brush Tool กับ Eraser Tool หรือ Paint เมื่อใช้ Clone Stamp Tool เช่นกัน จะมีตรงนี้นะฮะ มี Paint อยู่ ไล่ลบไป ลบคราบนี่ฮะ จริงๆมันมีคราบนะครับนี่ มันมีคราบ ขยายแล้วก็ลบ เพราะว่าเราดูแบบนี้อาจจะไม่เห็นชัด ต่อเมื่อเราไปทำ Color Correction เราจะเห็นคราบชัด ลบครับ ลบ เราสามารถมาลบตรงซอกนี้ได้ ลบ 100% ได้เลย กด Ctrl ลดหัวแปรง อันนี้เป็น Eraser แล้ว นี่ ขึ้นอยู่กับว่างานเราจะละเอียดแค่ไหน ลบมันเข้าไป คลิก อันนี้คือลบ 100% เห็นไหมครับ งานเราละเอียดแค่นี้ไหม ถ้าอยากละเอียดก็ไปลบเพิ่มเติมกันเอา ผมแนะนำหลายๆวิธีที่จะแก้ปัญหาพวกนี้ได้นะครับ ตรงนี้ที่ฟุ้งเมื่อสักครู่ก็ใช้ตัวนี้ไง ใช้ eraser ลบไป ฟุ้งมาใช่ไหม ฟุ้งก็ต้องลบออก ของเดิมเขาก็ไม่ละเอียดแบบนี้อยู่แล้ว นี่ สมมุติว่าเก็บงานเรียบร้อยแล้ว เราลองมาคลิกตรงนี้ดู ปุ๊บ นี่ ถ้ากับว่าเขาตัดให้เรา เลย นี่เขาไดคัตให้เราเลย เราก็จะได้เป็น Object ขึ้นมา เข้าสังเกตอีกอย่างหนึ่งมาสังเกต รอยที่เราลบไปด้วย Eraser ถ้าเราสวิชกลับไปที่เครื่องมือ Refine Edge หรือ Roto Brush Status มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ Status ปุ๊บเนี่ย คราบที่เราเคยลบด้วย Eraser มันจะปรากฏขึ้น เพราะมันอยู่กันคนละ Status นะฮะอันนี้ตัวนี้จะลบออกไป ตัวนี้ก็จะ กลับมา ถ้าเกิดว่าภาพนี้ไม่ใช่ภาพนิ่ง นั่นหมายความว่ามันมีความยาวมากกว่า 1 เฟรม เราจำเป็นที่จะต้อง freeze เพราะเมื่อเราเลื่อน playhead เนี่ย ไอการ mark หรือการทำ Roto Brush เลือกเนี่ย มันจะเพี้ยนไปได้ เราจะเป็นที่จะต้อง freeze แต่อันนี้เราทำกับภาพนิ่ง เราไม่จำเป็นต้อง freeze ปรับ เป็น fit เปลี่ยนเป็น selection tool ก่อน แล้วลองมาเปิดตรงนี้ครับ มันสามารถ invert ได้ ปุ๊บ นี่ invert คลิก เป็นการเจาะก็ได้ เมื่อเจาะแล้วเรากลับไปที่นี่เลย composition เห็นไหมฮะตัวนี้คือ paint นี่คือ paint ปุ๊บ ปิดได้ แล้วตัวนี้ครับ refine edge ถ้าเราติ๊กถูกออก ปุ๊บ นี่ เดิมทีเลยที่เราใช้หัว Roto Brush กำหนดตำแหน่งแล้วเขาเลือกให้เราเนี่ยเขาคัดได้แบบนี้ เมื่อเราเพิ่ม Refine Edge เข้าไป ฟุบ มันก็คือ Refine ช่วงผม ดูดสีออกช่วงผมแล้วเราก็ลบด้วยยางลบที่มันฟุ้งๆออกไป จากนั้นเราปิด Paint ก่อน แล้วเราไปเปิดหน้าต่าง Content Aware Fill มันจะมาตั้งแต่เวอร์ชัน2019 นี่ครับหน้าต่าง Content Aware Fill เราจะทำอะไร เราจะเติมเต็มส่วนที่เราตัดให้มันเป็นภาพ background ด้วยวิธีอัตโนมัติ การที่ผมเลือกตั้งเวลาเป็น 1 เฟรมเนี่ย เพื่อให้มันทำงานเร็วขึ้นด้วย ตรงนี้คือ Alpha Expansion ก็คือ เราลองปรับเป็น0ก่อน เราไม่ขยาย เรา mark หรือว่าเราเจาะไว้แค่นี้ เราก็จะเติมเต็มแค่นี้เลย Object ก็คือตัวนี้มันมีให้เลือก 3 อย่าง Surface Edge Edge Blend แต่เราจะเลือก Object ก็คือช่องว่างตรงนี้ ส่วน Work Area จะกำหนดเอาก็ได้แต่เรามีแค่เฟรมเดียว ไม่ให้เสียเวลา คลิก Generate Fill Layer เลยครับ เมื่อคลิกปุ๊บเขาเติมเต็มให้เราแล้ว แต่มันไม่เนียน มันจะมีตรงนี้อยู่ มาดูที่ Timeline ภาพก่อน ไอ้ fill ตัวนี้ก็คือตัวนี้ไงครับ นี่ครับ ลองปิดตาเขาเติมเต็มมาให้ ซึ่งมันไม่ละเอียดไม่เนียน กด Ctrl Z ครับ เอาออกไปก่อน เราต้องไปเพิ่ม Expand มันสัก 5 พิกเซล แล้ว generate ใหม่ ปุ๊บ ก็ดีระดับหนึ่ง ดีระดับหนึ่ง กด Ctrl Z อีกทีหนึ่ง undo ทีนี้เราลองมาสังเกตตรงนี้ครับ ตรงขอบเส้นผมเนี่ย ถ้าเรามาติ๊ก Refine Edge ออกตรงนี้ ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะเป็นการมาร์กดั้งเดิมเฉพาะ Roto Brush แล้วเรามา generate fill layer ดู มันจะช่วยเราเนียนกริบเลย เห็นไหม นั่นคือ Refine Edge เราได้ background มาแล้ว หน้าต่างนี้ก็ไม่ใช้แล้ว เราปิดไปได้เลย จากนั้นไปที่ Composition แล้วมา Save Frame as Photoshop Layer ผมเอาไปเก็บไว้ที่นี่แล้วกัน จะได้แจกไปฝึกทำกัน ตั้งชื่อเป็น BG Save จากนั้นปิดตาตัวบน เราติ๊ก Inverse ออกไปได้ละ เราจะเอา foreground บ้างแล้วทีนี้ ตรงนี้ยังไม่ได้ลบออกก็ต้องมาเปิด Refine Edge ขึ้นมาด้วย แล้วก็เปิด Paint มาลบด้วย ต้องสมบูรณ์แบบนี้ ทำแบบเดิมไปที่ Composition Save Frame as Photoshop เก็บไว้ที่เดิมตั้งชื่อเป็น Foreground FG Save ไปที่หน้าต่าง Project ดับเบิลคลิกเอา Foreground Control Background Import เข้ามา นี่ครับ เอามาไว้บนเลย แล้วก็เอา Foreground ไปไว้บนฟุบปิดตา 2 ตัวล่าง แล้วลองมาเช็คดู เนียนกริบเลย ปุ๊บ นี่คือ foreground ส่วนตัวนี้คือ background ตัวล่างนะครับ background นี่ background ลองดู foreground เห็นไหมครับ delete ไปเลย พวกนี้เครื่องจะได้ไม่หนักสองตัวนี้ delete ออกไปแล้ว เหลือแค่ Photoshop ไฟล์ เรากด Ctrl K แล้วเพิ่มเวลาเอาได้เลย อยากจะเพิ่มเวลาเป็นเท่าไหร่ 6.00 วินาที ยืดไทม์ไลน์มา ไปยืนอยู่ที่ด้านหลัง เลือก2 layer กด Alternate Rolling นี่ เราก็จะได้เป็นภาพ Photoshop จบไปใน part แรกในการ die cut ภาพนิ่ง เพื่อที่จะเอามาทำแอนิเมชัน Pop Up Photo Slide เอาละครับ แล้วไว้พบกันในบทเรียนถัดไปสำหรับบทเรียนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ